สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางนะครับ จากหลานสาวนะครับเนาะ เพิ่นได้ส่งมาแล้วครับ งวดที่แล้วก็ถือว่าของเพิ่นก็เข้างามนะครับเนาะ เพิ่นให้รูด 2 ครับ รูด 2 เพิ่นจับคู่มาก็บ่แม่นปานใดครับ ครับ สำหรับงวดนี้ก็เพิ่นก็ส่งเป็นตัวเลขมาแล้วครับ หลานสาวเมืองเกาหลีนะครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สำหรับตัวเลขงามๆ เนาะครับเนาะ ครับ เอามาต้อนมาฝาก FC สู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อ ครับ เอาไปหมานไปโชคกันครับ ต้อนรับปีใหม่ครับ ส่งท้ายปีเก่าครับ ครับ ตอนนี้ครับ เพิ่นได้ส่งมาทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังว่าสิปลูกผักแล้วครับนี่ ไถปลูกผักครับ ก็สิเป็นลงตัวเลขให้ FC เบิ่งแหละครับ ตอนนี้ก็บ่ทันได้ใกล้ปานใดเนาะครับ เวลาก็ประมาณใกล้สิเที่ยงแล้วครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวแล้วครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับเลขหลานสาวเมืองเกาหลีนะครับเด้อ ครับ ไปครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขครับ ครับ บ่ทันได้ปลูกหรอกครับตอนนี้ครับ ก็ไถไว้ซื่อๆ ครับ ปลูกผักปลูกหญ้า หนาวครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อ ครับ หนาว ลมก็แฮงครับ ดูแลสุขภาพครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ บัดนี้ ครับ นี่เป็นงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว งวดวันที่ 20 เนาะครับเนาะ 20 ธันวา 66 ครับ เลขหลานเพิ่นก็ให้มาก็รูด 2 แหละครับ มันก็เข้า 2 ครับ 2 เต็มๆ ครับ 2 หลายครับ สำหรับเลขงวดที่แล้วครับ 019922 ครับ เลขบนก็ออก 22 แหละครับเนาะ เอา 2 ไปจับไปรูดก็ถือว่างามครับ 922 224 ก็ถือว่าเกือบแตกสามตัวพุ้นล่ะครับ เนาะครับเนาะ นี่ครับ 93 193 เลขมันใกล้เคียงที่สุดแหละครับ สำหรับเลขรูดเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นหลานสาวเมืองนอกนะครับเด้อ ครับ หลานเมืองเกาหลีแหละครับ ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วก็สิได้เบิ่งนำกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งทางช่องเสียงยาพาเลาะก็สิได้โชคได้หมานนำเพิ่นอยู่ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ของหลานสาวเด้อครับเด้อ หลานสาวเมืองเกาหลีแหละครับ เพิ่นก็ให้มาเป็นปี 2 ปีแล้วครับนี่ครับ สำหรับช่องเสียงยาพาเลาะก็เปิดทีหลังเนาะครับเนาะ ครับ ทางติดตามช่องเจลำไยพารวยก็สิได้เคยเห็นอยู่เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของหลานสาวเมืองนอกเมืองเกาหลีครับ ของเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดนะครับครับ เป็นนางเอกล่ะครับเป็นนางเอกของเพิ่นครับ ครับสำหรับหลานสาวเมืองนอกนะครับเด้อครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ เพิ่นขายมา ก็งามครับ224เนาะครับเนาะ224ครับเพิ่นมันก็ออก922ครับ ครับสำหรับเลข ชุดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับเนาะครับเฮามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับเพื่อบ่การเป็นการเสียเวลานะครับ เอามาเบิ่งครับเอาไปจับเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของหลานสาวเมืองนอกครับ เมืองเกาหลีล่ะครับ ของเพิ่นก็เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นก็ถือว่าเป็นอาจารย์ก็ว่าได้ครับครับเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะครับ งวดนี้แหละครับงวดวันที่22เนาะครับเนาะวันที่22วันที่22ครับ เดือนธันวาล่ะครับเอาไปสู่ไปหมานเด้อครับเด้อเอาไปลำไปรวยครับ สำหรับสองเสียงยากับ ของเซียนนอนหน้าเพิ่นก็ออกไปแล้วล่ะครับครับจับไปแล้วนะครับเนาะ ติดตามไปนำกันเรื่อยๆครับ สู่ไปนำกันเรื่อยๆนะครับเด้อครับ เป็นลาวพัฒนาครับลาวพัฒนา สำหรับเลขใหญ่ก็กดติดตามไว้ครับของเพิ่นก็ดีก็เด่นมาอยู่ครับเพิ่นก็ยังบ่ได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะสำหรับเลขใหญ่ อันนี้เอาลาวไปก่อนครับ ลาวพัฒนานะครับ กับวันที่22ครับ22นะครับเนาะ ธันวา66สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ รูดเลยครับเพิ่นให้รูด ตัวรูดของเพิ่นก็รูด1ครับ รูด1มาตัวหนึ่งครับ1ตัวเดียวครับ1เดียวเท่านั้นครับ จับไปรูดเลยครับรูด1ครับ สำหรับเลขรูดนี่ผมว่ารูดนี่ก็ถือว่าเพิ่นแม่นเติบอยู่ครับ เพิ่นรูดเดียวมาจังซี่ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้รูดมาตัวเดียว สำหรับเลขรูดของเพิ่นครับ เพิ่นก็สิให้มาแนวทางแบบ3ตัวก่อนเนาะครับเนาะ3ตัวครับ นี่3ตัวมาก่อนครับจับ3ตัว1 7 2 1 7 2 1 3 2ครับ1 3 2ครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ก็ 2 1 1ครับสำหรับเลข3ตัวนะครับเด้อครับ เลข3ตัวเพิ่นให้มาในทางนี้172 132 211ครับ สำหรับเลข ให้มา8คู่สำหรับเลข2ตัว8คู่มีอยู่8คู่ครับ เพิ่นจับคู่มากฮะ1 1 2ล่ะครับ1 2 1 1ครับ1 1 1 1นะครับเด้อครับ13 13กับ14ล่ะครับ14เนาะครับเนาะ14แล้วก็14 54 54นะครับ54ครับ26 26 27 27 27นะครับเด้อครับ แล้วก็17ครับ ตัวสุดท้าย17ครับ ก็11แหละครับเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ11 13 26 27แหละครับสำหรับตัวหมักของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ เลขเมืองเกาหลีแหละครับ เป็นลาวนะครับเด้อ เป็นลาวพัฒนาครับ งวดวันที่22แหละครับ ครับ นี่ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ แคปหน้าจอไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะ ครับเป็นลาวพัฒนางวดวันที่22ธันวาคม66ครับ รูดเพิ่นให้รูดที่1ครับ จับรูดเลยครับเด้อครับ สำหรับเลข3ตัวก็172 123 132ไหมครับ132ครับ ครับจับเข้าไปก็มากก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ211สำหรับเลข3ตัวมีอยู่3หางนะครับเด้อครับ เอาไปจับเบิ้งครับ สำหรับเลข2ตัวก็1 2 1 1 1 3 1 4ครับ5 4 2 6 2 7 1 7นะครับเด้อ17อาจสิบ่อยากชัดปานใดครับ เป็นเลข1ครับ17เนาะครับเนาะครับ17ครับสำหรับ17 ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับ ยามหนาวแล้วครับเขาหนาวอีหลีแล้วครับบัดนี้ครับ เบิ่งแย่งสุขภาพเจ้าของนะครับเด้อครับ ครับขอให้โชคๆมันๆนะครับเด้อร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะครับเนาะครับ ขอโชคๆครับมันๆ ค่ำคืนนี้ครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาได้อครับเด้อครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ครับขอสวัสดีครับ